ฮัลโหลสวัสดีทุกคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft อ่า ซีรีส์เอาชีวิตรอด อ่า หนึ่งจุดสิบแปด นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อยู่กันใน อี พี ที่สองแล้วนะครับผม สำหรับใครที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมก่อนเลยเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงถ้ำก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวมันจะน่ากลัวเกินไป
Нигеры стреляют, словно эм шестнадцать. Сука не поверила, что мне шестнадцать. Да, это Москва, и мы умеем отрываться. Мы умеем делать звук, мы умеем делать бакс. Запотели раунд жарче, чем на
ก็ผมได้ไปเล่นนอกรอบมาเนาะ ก็ได้ อ่า เหล็กมาเยอะเนาะ ก็ต้องอัปเกรดชุดกันหน่อยเนาะ ก็มีฐานด้วยนะครับ ก็ในซีรีส์นี้ผมจะได้ไม่อยู่แบบมืดๆอะไรเนาะ ก็โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมของก่อนนะครับ โอเค อัปเกรดเป็นอุปกรณ์เหล็กทั้งหมดแล้วก็มาทำฟาร์มนิดนึงนะครับ ก็โอเค ผมได้เมล็ดข้าวมาก็ยี่สิบสองอัน โอเค เดี๋ยวขออนุญาตนับก่อนนะครับ อีกนิดนึง โอเค ตรงนี้ แล้วก็วางเมล็ดข้าวเลย โอเค ใส่เมล็ดข้าวเข้าไป วาง วางเมล็ดข้าวให้ครบทุกช่องเลยนะครับ โอเค ใส่มันเข้าไปเลย โอเค ไป เอาอันนี้ไปเก็บก่อน เอาที่พรวนดินไปเก็บก่อนนะฮะ โอเค เอามีวัวเกิดด้วย เดี๋ยวไปฆ่าวัวกันหน่อย หาอาหารก่อน เดี๋ยวลงถ้ำไม่มีอะไรจะกินอีก โอเค ไปหาอาหารนิดนึง โอเค ขอโทษนะเจ้าวัว โอเค หลังจากหาอาหารเสร็จแล้วผมก็ต้องไปลงถ้ำกันเลยนะฮะ โอเค เป็นมนุษย์มนุษย์ถ้ำหนึ่งวันนะครับ วันนี้ก็ลงในถ้ำก็มีซอมบี้บอกว่ากินเนื้อหรือเปล่า กินเนื้อหรือเปล่านะ ก็ผมทักทายมันเลย โอเค เดี๋ยวเดินลงไปข้างล่างดีกว่านะ ก็เมืองนี้ผมเจอในตอนที่ผมมาเล่นนอกรอบนั่นเอง ก็ผมยังไม่มีที่ขุดเหล็กเลย ก็เลย โอเค มาขุดที่เหลือก่อนแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปหาเพิ่มเติมกัน ขุด emerald มาด้วยนะฮะ เผื่อ เผื่อไปเจอ เอ็น พี ซี นะ เดี๋ยวใช้ emerald ได้นะ ก็อันนี้ก็ต้องขุดไปเลยนะ เหล็กก็สำคัญเหมือนกันนะ เผื่อจะ craft hopper อะไรพวกนี้เลย โอเค อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะนำเสนอก็คือ อ่า ตรงนี้นะ ก็ไม่ใช่เจ้าสลามนี่เนาะ บีอยู่เลย นี่เขาเรียกว่าโดม amethyst หรือเปล่า โอเค ใช่แหละ เนาะ ก็ผมบังเอิญมาเจอเนาะ ก็ ซึ่งมัน มันอาจจะปั๊มได้เนาะ ก็อยู่ใกล้แค่นี้เอง ไม่ไกลหรอก โอเค เดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วกัน มาปักท็อตฝั่งนี้นิดนึงเดี๋ยวมันมันเกิดไม่ได้นะ โอเคปักท็อตตรงนี้ด้วยเจอเหล็กแล้ว โอเคขุดเหล็กก่อน ขุดไปให้หมดเลยนะ โอเคมีอยู่ ห้าอันเหรอ อุ้ยก็ได้อยู่นะห้าอันนะ หกเหรอโอเค หกอันโอเคได้อยู่นะ โอเคเดินกลับไปติดอะไรวะเนี่ย เออตรงนี้อะไรเนี่ย วิ่งไปเรื่อยๆนะฮะก็ วางทดไปด้วยเดี๋ยวมอนมันเกิด โอเคก็ขุด ทองไปด้วยนะ คือทองนี่สำคัญมากๆเลยก็ทองมันสามารถเอาไปแลกกับ และไปกินใน Nether ได้เนาะก็ คือมัน สามารถได้ Ender Pearl มาผมไม่ต้องไปนั่งตี Enderman อยู่เพื่อจะไปอ่า เรียกอะไรวะ ดี เอ็น เนาะก็โอเคมีเหล็กด้วยก็ขุดเหล็กไปด้วย โอเคขุดเหล็กให้หมดเลยมีอีกเหรอ มีอีกหนึ่งอัน โอเค เมื่อกี้มอนมันลกหูลกตาก็เลย เอาดาบไปเฉาะหน้ามันนิดนึงโอเคแล้วก็มาขุดต่อเลย ก็เออเสียงอะไรวะ ข้างหลัง เออ โอ้เจ้าแมงมุมนี่เอง โอเคตีมันไป เดี๋ยวมันมากัดตูดผมไม่ได้ แล้วก็บี้เจ้าสลามนิดนึง โอเคก็มาเจอเพชรก้อนแรกแล้วก็ โอ้ไม่ได้ขุดเลยโอเคขุดมันไปเลย โอเคเนาะผมก็ได้อยู่ในเมืองนี้เกือบ สองชั่วโมงแล้วแหละก็อ่าสองชั่วโมงในชีวิตจริงเนาะ คือมันไม่ง่ายอย่างที่ทุกคนเห็นที่เห็นเพชรแค่นั้นหรอก คือมันมันยากนะ ก็กว่าจะหาได้แต่ละเม็ดนี่คือต้องเดินหาจะทั่ว โอเคก็เกือบตายแล้วแหละก็ต้องระวังกันหน่อย เดี๋ยวเลเวลตกอีกโอ้โหขี้เกียจหามาใหม่ ขึ้นไปเลยนะโอเคมันจะมืดแล้วด้วยรีบขึ้นไป ถือดาบเตรียมพร้อม พร้อมที่จะบุกตลอดเมื่อ เร็วๆแข่งกับฟ้ามืดต้องเร่งด่วนต้องเร่งด่วน ไม่ได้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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่อยากตาย ล่ะ ยังมีตัวอะไรเกิด ร้อง โอ้ตกใจหมดเลย ต้องนอนแล้วแหละ นอนต้องนอน โอเค นอนไปเลย หลังจากที่ตื่นมาตอนเช้าผมก็อ่า ไม่มีเนื้อจะกินก็เลยหยิบเนื้อซอมบี้มา เอ่ออยู่ในอยู่ในเหมืองก็กินเนื้อซอมบี้ขึ้นมาบนบนดินก็ต้องกิน เนื้อซอมบี้เหมือนเดิมอร่อย เอ้ยมีมีเนื้อติดอยู่หนึ่งอันโอเคจัดไป โอเคกินเนื้อซอมบี้ไปก่อน ประหยัดประหยัดไม่มีของจะกิน หลังจากนั้นผมก็ได้ลงมาในเหมืองก็อ่าเหมือนเดิมครับเจอเพชรอีกแล้วก็ขุดมันไปเลยครับผม โอเคก็ ผมขุดอยู่สักพักก็ ตกใจเสียงนี่ บะ ผมอัดตั้งแต่หกโมงเย็นนะฮะตอนนี้ก็ หนึ่งทุ่มแล้วผมก็มาเจอกับ เจ้ากรง spawn monster เนาะก็ โอเคก็ไม่รู้จะหยิบอะไรเข้าไปดีก็ของเต็มแล้ว โอเคเอาของที่จำเป็นแล้วกันนะครับ มีอ่านมาแล้วก็เกราะมาด้วย อ่าที่สำคัญก็คือ เนื้อซอมบี้นะมันกินอร่อย ซึ่งผมชอบกินมากๆตอนนี้ไม่มีอะไรจะกินแต่ สำคัญกว่านั้นก็คือขนมปัง โอ้ได้เวลากลับแล้วสิ ขึ้นมาว่าจะนอนแต่โดนขัดขวางโดย skeleton อีกแล้ว โอ้มันเป็นอะไรกับ skeleton ก่อนจะนอนสอง อี พี แล้วเนี่ย โอ้กว่าจะได้นอนต้องไปกำจัดเจ้า skeleton ก่อน โอ้ได้นอนหลับสบายสักที ก็อ้าวยังหลับไปทางไหนเลยตื่นแล้ว โอเคก็ ทิ้งของที่ไม่จำเป็นไปเลย สำหรับของที่ผมได้มาวันนี้เลยนะก็มีประมาณนี้เลยครับก็อันนี้คือเล่นหลายชั่วโมงนะครับก็ตั้งแต่ หกโมงเย็นยันตอนนี้สามทุ่มแล้วก็ ครับผมได้แค่นี้แหละ ครับผมเหมือนเดิมครับก็เตาเผาอัตโนมัติเหมือนเดิมโอเควางกล่องแล้วก็ วางหีบแล้วก็วางเตาเผาแค่นี้แหละ เมะ เสร็จแล้ว โอเคใส่ของเข้าไปเลยครับผมใส่ของที่จะเผา แล้วก็ใส่ อ่าเชื้อเพลิงเข้าไปนะ อันนี้ด้วยของที่ไม่จำเป็นใส่เข้าไปด้วย โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้เลยเนาะก็ อ่าผมจะมาหา แร่นั่นเองก็คือ ไม่อยากให้ทุกคนไม่มีคลิปดูเนาะก็ โอเคก็ มีแค่นี้แหละครับ บ๊ายบายครับผม จุ๊บๆอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ ก็สำหรับใครสงสัยแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เหมือนเดิมครับผม ขอบคุณมากๆครับที่มาดูบ๊ายบาย